เกมมวยปล้ำครับดูหน้าจอได้เลยครับ เอาเหรียญไหนเหรียญนี้นะครับ ยากสุดครับ เลยครับเลมาซิโอบิ๊กโชเลมาซิโอดีกว่าครับ เดี๋ยวเลมาซิโอเลมาซิโอ นี่ไงครับพี่เลครับ ดูการน็อกเหมือนบัวขาวครับสิบห้านะสิบห้าวินาทีครับคอยดูนะครับ คอยดูนะครับ
ก็ไม่เป็นเหมือนกันดิ
คอยดูนะครับ นี่ครับ ตึงอ้าวเอาแล้วครับ โอ้ยเอาแล้ว เดี๋ยวพี่เจอท่านี้ผม เฮ้ยเอาแล้วครับ
นั่นชื่อมวยปั้ม
พี่เลมาซิโอ เพิ่งฝึกเล่นมาหลายวันแล้วนะครับแต่เล่นไม่เป็นสักทีขอ นี่ครับ อุ๊ยต่อยนะตบหน้าครับ โอ้ย
กดกดกดจนกดเลยไม่ใช่เลือกถ่ายจนกด กดเลยสิ
เอ้ยบล็อกได้เว้ยดูท่านี้ไม่ดีครับบีบอยครับคาโปครับคาโปครับคาโป
กด เอ แล้วครับกดเอ
คาโปครับคาโปครับต่อเนื่องต่อเนื่อง อย่ารอช้า อย่ารอช้าอย่ารอช้าเดี๋ยวเสียโอ้ยเห็นไหมครับเสียแล้ว มันมาทีนี้มันมาลุมผมอะ อย่าโชว์ให้มากอ้าวอ้าว อย่าโชว์ให้ มากอย่าโชว์ให้มากอย่าโชว์ให้มาก
กดเลย
อะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตบกูทำไมมัน
กดเลยกดเลย
ถ่ายบ่อยยังเลยบุ๊กทำไมไม่ชาร์จทิ้งไว้อ่ะ
เพิ่งจะถ่ายเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปถอดสายปลั๊กออกแม่เดี๋ยวเขาลืม
เนี่ยเพื่อนมาทำไมวะ
ฟ้าผ่ามือแรงลูก
ครับหนึ่
ไม่ได้อะไร
ง
เอ้ย
สอง
ไปถอด
สามจบแล้วครับ